สวัสดียามเย็นครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ เย็นแล้วครับได้เวลาจะกลับบ้านแล้วครับ พาน้องๆกลับบ้านดีกว่า ฝนไม่ตกมืดมาแต่ไม่ตก ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆ ไปครับกลับบ้าน พาน้องๆกลับฟาร์มดีกว่าไปครับ เจ้าทึ่มนำฝูงหรือเปล่าวันนี้ หรือจะมีแม่สีนวล กับน้องดาวมายุรี พร้อมทั้งกินตลา ครับเย็นแล้วครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาบรรยากาศยามเย็นที่กำแพงแสนมาให้ชมนะครับ <laughs> วิถี ชีวิตแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่แหละครับวันๆไล่อ้อยมั่งบัวมั่ง ผสมผสานกันไปเนาะครับพี่เพื่อนๆ ครับ ได้เวลา วันนี้ไม่ได้ออกเสียงไล่หรือว่าออกเสียงให้กลับบ้าน เดินกลับเองครับเจ้าทึ่ม คัดท้าย เป็นพันท้ายครับ <laughs> พันท้ายไป ไปเลย <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> เจ้าทึ่ม ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดักทางนู้นจะเข้าไล่อ้อยเขาหรือเปล่า เข้าบ้านแล้วครับ ไปเลยตาม ถนนเข้าไปเลย ตามซอกเข้าไปเคยเข้ายังไงไปงั้น เร็ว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 เย็นแล้วไป ไปเลยไปเลย มาเลย3 ตัว 4 ตัว กระโดดโลดเต้นแน่น้องสร้อยฟ้า ฟ้าใส พร้อมกับ น้องจันเจ้า ไปอีกแล้ว อีกแล้ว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 
ครับพี่ๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับช่วงเวลายามเย็นของกำแพงแสนประมาณนี้นะครับ ลำลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย